คุณเคยได้ยินเสียงแบบนี้ดังมาจากท้องฟ้าบ้างไหม ตั้งแต่ปี 2011 ทั่วโลกมีรายงานว่าได้ยินเสียงหึมหรือเสียงแตรดังสนั่นมาจากท้องฟ้า ไม่ว่าจะเป็นที่สหรัฐอเมริกา แคนาดา ยูเครน หรือญี่ปุ่น นักวิทยาศาสตร์บอกว่าคงเกิดจากการเคลื่อนไหวของแผ่นดินหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แต่ก็ยังไม่มีใครยืนยันได้แน่ชัดว่าเสียงนี้เกิดจากอะไร บางคนเชื่อว่าเป็นสัญญาณจากมนุษย์ต่างดาว หรือเป็นคำเตือนจากสิ่งที่เรามองไม่เห็น อย่างไรก็ตาม เราควรใช้สติในการรับชมนะครับ เพราะบางคลิปอาจจะเป็นการตัดต่อเพื่อสร้างกระแส แต่ก็มีบางคลิปที่ยืนยันว่าเป็นการบันทึกจากเหตุการณ์จริง